คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายแต่ขอใช้เพื่อความบันเทิงและความสนุกนะครับตามนี้นะสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
โจรสลัด
โจรสลัดนี่อะไร
โจรสลัด <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกมโจรสลัดนะฮะหรือว่าเกม Blackwake นะครับที่กำลังมาแรงนะฮะเล่นแล้วมันมันมากเลยนะครับไม่เชื่อถามมุด
โย
มันมือ
บูมนะครับ
จริงครับมัน
มัน
พ่อสูญเสียชีวิตเลยครับ
โอ้ยมันโหดมาก
มันพอตายแล้ว
<laughs> มันพ่อตาย มาสำหรับวันนี้เราจะไปเล่นในเซิร์ฟไทยกันนะครับมีเซิร์ฟไทยด้วยเราจะไปกันในปาร์ตี้ทีมทั้งหมด4คน
Yes
นะเฮ้ยห้องว่างห้องว่างอยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
เย้ รอกูเพิ่งเดี๋ยวเราเพิ่งรอกูก่อน
จอยกูไม่รอแล้วสัตว์ไปแล้วเหี้ย
จอยจอยจอย ความมันนะมันรอใครไม่ได้
เติมกระสุนนะ
มาพวกมึงพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเลยใช่ไหมมาคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาออกทะเลครับ นี่เล่นมาตั้งหลายตานะเพิ่งมาอัดนะเนี่ย ตาที่แล้วแบบเจออะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมด
เวฟแน่ไอ้เอาวินนะเด็กฮัลโหล
นี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วทางนี้เรามาแล้ว
มาหาพ่อเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
อย่างนี้ก็เดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นกัปตันที่ดีไอ้นี่เป็นกัปตัน
เอ้ยมาแล้ว เมื่อกี้มันเต็มนะ
กัปตันเรือกูด้วยไอ้สัตว์
กัปตันพูดมากโอ้ย
บักอีก
แอบด่ามัน
เรือ บักอีกเรือทับกันอีกไอ้เหี้ย
What the fuck
มึงด่ากัปตันเหรอ
แล้วใครเป็นปี <laughs> บูใจเย็น
ไอ้เหี้ยกัปตันกูเข้มงวดว่ะไอ้เหี้ยกูตายแป๊บ
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยวะ
ไอ้ลูกเรือกูมีเวล4ว่ะ <laughs> ช่วย
ไม่กูทำ
ฮัลโหล
เนี่ยกัปตันกูเข้มงวดตายแม่งเลยสัตว์
เหี้ยอะไรวะ
ไปชนกัปตันเนี่ยกูตายก่อน
ไอ้เหี้ยฆ่าตัวตาย
กูประท้วงกัปตันด้วย กูกำลังจะระเบิดตัวเอง <laughs> มึงดูตรงหน้า
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
เรือ ว่าไงกัปตันวันนี้อากาศดีป่ะกัปตันฮัลโหล
ปืนซ้ายครับเตรียมครับปืนซ้ายครับ
ปืนซ้ายเหรอปืนซ้าย
ได้เลยปืนได้
ปืนซ้ายครับเตรียมครับ
เฮ้ยไปยิงปืนขวาเว้ย
ได้
เฮ้ยยิงปืนขวาเว้ยยิงปืนขวา
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กัปตันบอกซ้ายเราไปขวาโอเคเปล่า
รอเจ๊แดก
โอเคโอเคแต่มึงอะเตรียมยิงปืนซ้ายแต่ เตรียมยิงปืนซ้าย
กัปตันกินปลาแซลมอนเปล่า
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวขอยิงเออตกเรือลำนั้นนะบูไม่ยิงไง
ไปบรรจุอยู่กูบรรจุอยู่
อะไรวะ
โดนนะเนี่ยกู
โดน
โดน
สวยสวย reload ปืน reload ปืนเร็วๆ
ใครสวยใครสวย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ขอจีบได้ไหมครับจีบได้ไหมครับ
เมื่อกี้ชมใครอ่ะชมเราเปล่า
โอ้ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงอย่าไปยิงมั่วดิเฮียยังไม่ได้บอกให้ยิงเลย
กัปตันจะไม่ได้บอกให้ยิงต้องไม่ยิงด้วยเหรอโอ้โห กัปตันเข้มมาก
ไปมึง-40 นะเว้ย
นายชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไรแจ็คสเปโร่เปล่า เอ้ยค่อยๆ reload ค่อยๆ reload
slow ใบเรือให้หน่อยสองคนข้างหน้าฮัลโหล
slow ไปเรือไงวะ
เห็นเรือเล็กข้างหน้าแล้วเปล่า slow ใบเรือมันข้างหน้าเราเลยนะ
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเว้ยพี่ตูนบอก
ที่ตรงเนี่ย
แรมให้นะครับเดี๋ยวแรมให้
ขอปิดไมค์มึงนะ
ขอปิดไมค์มึงด้วยนะ
อ้าวเหรอไมค์มึงนะ
ไอ้เหี้ย SkizzTV โดนบล็อกไมค์แบบ
ทำไม
Hell no
กัปตันชนมาเลยกัปตัน ไปมาแล้วมาซ้าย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  ยิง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 
โดด
โอ้ยเฮียแม่งโอ้
ตายสาม
ย ไฟหมดเรือเลย
เดี๋ยวลุมช่วยหน่อยฮัลโหล
เกิดแล้ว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 
ลำเล็กช่วยกูหน่อย
กำลังไปครับครับกำลังไปครับ
ยิงมันยิงมันยิงมัน ไอ้เฮียมันยิงมาอีกแล้ว มันปาระเบิดมา3 2 1
เออ กูโดนอะไรเนี่ย
ทำไมกูได้ยินแต่เสียงอ้าว
จมก่อนกูจมก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮียมันโคตรโหดเลย
ปั๊มน้ำหาปั๊มเดี๋ยวกูปั๊มน้ำให้ไปหาซ่อม
เรือกูแตก
ไอหัวรถไปหาซ่อมให้หน่อย
ไอ้หัวรถไอ้หัวรถ
สี่รูช่วยกันซ่อมหน่อยดิ
เย้ยช่วยซ่อม
นี่เลย
ช่วยกันซ่อมหน่อย
พ่อมัน
อยู่
ซ่อมอะไรวะมันขึ้นเรือเรามาแล้วเนี่ย
ซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ สวยเอ้ย
โอ้ยปัดแม่งกับตันแม่งหัวร้อนแล้ว
มันเข้ามาปั่นกูไอ้เหี้ย
เออ ฟันมันฟัน
กูจมว่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้วดีมากเล็ก
เรือจมไล่หาง
ตาย จมน้ำตาย
ไอ้กัปตันแม่งเข้มจังวะ
เฮ้ยยังไงกูเข้ามาในเรือมันตีเลยสัตว์ยิงไม่โดนด้วยสัตว์
ไอ้บูมึงโอ้โหมึงสนุกสนานกูตายห้าแล้วเนี่ย กูยังฆ่าใครไม่ได้กูตายห้า
นี่นะ เพลงดาบไอ้สัตว์หลิวกาวมากันที่มาโคลา
อยู่ไหนวะ
อยู่บนเรือศัตรูเลย
อ๋อเหรอยังไม่ตายเหรอ ตายยังตายยัง
เหี้ยอะไรมึงได้ assist อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ reload ปืนให้หน่อย reload ปืนให้หน่อย
โอ้กัปตันสั่งแล้วกัปตันสั่งแล้ว
นี่กูอยู่เรือใครวะเนี่ย
เออมึงยังไม่ออก
เอาที่แม่งกูเป็นเอากูขึ้นไปอยู่เรือคนเดิมด้วยสัตว์เย็ดแม่ได้ไงวะ
ซัพพลายด้วยกล่องนึงพายกล่องนึงกูเห็น ฮัลโหล
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลเฮียได้นักหนา
บูมอยู่ไหนวะ ฮัลโหลหาใครอะฮัลโหลหาใครเหรอ ฮัลโหลวันทูคอ
ที่นี่ที่ไหนนั่นใครโทรมา
ไม่ได้โทรไปแล้วใครโทรมาครับฮัลโหล เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ซ้ายมือไว้
เฮ้ยกูอยากจะบอกกูอยู่เรือคนละลำกับมึง
ไปยิง ปืน slow ดิ
อ้าว
เอ้ามึงอยู่ไหนอะมึงอยู่
แล้วมึงอยู่ไหนได้ไงวะ
ไปยิงปืน slow ไปคนนึงอ่ะฮัลโหล
กู อยู่ด้านเรือด้านหน้ามึงเห็นด้วยไอ้สัตว์อีกลำ
ไอเรือเบนจามินนะ
เออเฮียเป็นจะเป็นกูอยู่กูบอกกูไม่อยู่เรือมึงไล่สัตว์
เฮ้ย
กูจะไม่โดนด่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกัปตันในบทที่หายเลย
เออกัปตันเป็นคนชี้บ่นเลยเนี่ย ไอ้บูมบูมปั่นกัปตันไอ้บูม
กัปตันที่บ้านเครียดเหรอครับ
<laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยกัปตันมันสั่งแล้วเว้ย
จะบวกว่ะจะบวกว่ะจะบวกว่ะ
สั่งเป็นสั่งขี้มูกไปเลยไปเลย
กูจะบอกกูอยู่คนละเรือกับมึง กูไม่รู้เรื่อง
กูไม่รู้เรื่องเลย
กูไม่รู้เลยกูพูดอะไรกัน
ไอ้มาแล้วมาแล้ว มันเตรียมชนแล้วนะ ไอ้เล็กระวังนะเล็กเล็กระวังระวังกระแทกตายนะเว้ย
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดดนะโดดนะโดดนะ
สาม โดดกู
โอเคไอ้โดด
ฮัลโหล
ไม่โดดกูไม่โดดกูกลัว
เย็ดแม่โดด
ไอ้เหี้ยแล้วใครตายวะได้
โดดโดดเดี๋ยวกูซ่อมเรือให้
ใครแม่งปั่นกันเลย
ซ่อมหัวเรือซ่อมจมูกเรือ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
กูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
ป๊าบ เฮ้ยโดนยิงโดนกูยิงโดน
ตายตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูยิงใบมันก่อนกูยิงใบมันก่อนเออ
เออยิงไปอย่าให้มันไป
ยิงใบยิงใบ
ดูให้หน่อยครับคนหนึ่งครับ
ยิงไปยิงไปยิงไปซ่อมจมูกเรืออยู่จมูกเรืออยู่
เอา
หาเรือให้คนหนึ่งไอ้หารูให้คนปั๊มน้ำคนหนึ่งฮัลโหล
กำลังซ่อมไปเรืออยู่
เออ กูรู้สั่งอยู่ได้
ไป สั่งเป็นสั่งขี้มูกเลยกัปตันขวาขวา
กูบอกมึงเหรอ
ขวาขวาขวาเชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วชนแล้วชนแล้ว กู
กูแหวขวาเข้าแล้ว
หลัง
เย็ดแม่โดนเย็ดอะไรสัส
เรียบร้อย
<laughs> เรือกูโดนเล็บ
นี่เย็ดแม่อัดหน้า
เรือกูโดนเล็บ
แล้วกูมาเกิดตรงนี้
สี่รูอ่ะช่วยหน่อย
นี่เลย
ไอ้เหี้ยได้ยิง มึงยิงใครมึงยิงใครไอ้สัตว์
หารูคนหนึ่งนี่กูปั๊มน้ำอยู่
ตุ๋ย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 
เฮ้ยมันจะจมอีกแล้วจริงเหรอวะ เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรือกูแตก เรือกูแตก
เรือแตก
กัปตันเรือผมแตก กัปตันเรือผมแตกครับกัปตัน
ไอ้
ฮัลโหล
กูฆ่าได้ตั้งหนึ่งตัวเลยนะว่าเออ
ตายอ่ะ ฆ่าตัวตายแบก
เฮ้ย กัปตันแม่งมันปิดไมค์กูยังวะ
ปิดไปนานแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ตอบมึงเลยไอ้เหี้ย
เรือลำอื่นได้ยินไหมครับกัปตันมันปิดไมค์ผมแล้วครับ
มิวไม่สกิ ไอ้เหี้ยฟ้องเลยมีฟ้อง
เจพูดออเจพูดออพูดออพูดออ
โคตรปั่นอะ
พูดออกเลยกัปตันมันทำร้ายผมครับ
มึงก็พูดดิมึงพูดดิ
กัปตันที่ผมงอนครับปิดไมค์แล้วครับ
เหี้ยกัปตันเรือเราเล่นกลางเหี้ย
ตอนเรือผมไม่ไหว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กัปตันเรือ
ผมไม่ไหว
รอโดด
งอนเฉยเลยอะ
แล้วครับ ตอนเรือผมหัวร้อนผมหัวร้อนครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมรอโดด
กัปตันเรือผมฮัลโหลแล้วฮัลโหลแล้วครับ
เอาเว้ยเดี๋ยวข้างหน้ามาแล้ว 3 2 1
สโลไปเรือให้หน่อย
มันเอาแล้วเตรียมยิง
ปืนขวาเรายิงปืนขวาปืนใหญ่ขวา
ยิงอยู่โอ้โห
หัวยิงเลย มันน่ะยิงเลยสวย
กัปตันไม่ตายโอ้เลย
เหี้ยอะไรบินไปเลย
สวย
ยิงไอ้เล็ก
ยิง
สวย
เอ้ยกูยิงได้ตัวหนึ่งว่ะกูยิงได้ตัวหนึ่ง
โดดไป ให้แล้วโดดไป
โดด
หลายรูแล้วหลายรูแล้ว
ซ่อม มึงเห็นไอ้คนซ่อมข้างบนด้วยนะ
ไหนเอ้ยยิง
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไหม
ไม่ตาย
ตาม หัวเรือซ้ายหัวเรือซ้าย
เอ้ยยิงใบเรือมันยิงใบเรือมัน
ยิงอยู่ อยู่
ยิงสโลไปเรือสองคนแล้วกลับมาประจำเรือซ้ายสองฮัลโหล
โอเคโดนอยู่ รับทราบครับกัปตันโอ้โหฮัลโหลหลายทีเนี่ย
ยิงซ้ายยิงตัวเรือก็เอาซ้ายยิงตัว
สายยิง
ยิง
เรือก็เอา
สายยิง กัปตันสั่งกัปตันสั่ง ยิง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 
โดด
โอ้โหไอ้บูม
โดด โดด
นี่แหละ
ยิงโดนหนึ่งตัวว่ะ
โดดโดดโดด
กูเติมลูกแล้วกูเติมลูกให้แล้วกูเติมลูกให้แล้วยิงแล้วยิงต่อดิยิงต่อดิ
ใคร ได้
ยิงไม่ได้แล้วเรืออยู่ด้านหน้าแล้ว
ยิงไม่ได้บอยยังไม่ได้ผลักอ่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนเอ้ากูเลือดออกตาย
reload reload ขวาครับ reload ขวา
กูเลือดออกตาย
เฮ้ยใครโดดน้ำวะ
ใครโดดน้ำไม่กระดาเหรอวะ
มึงโดนกับกูตายพร้อมกันเลย
ช่วยช่วยด้วย โดนลุม
เกิ
ช่วยด้วยโดนลุมมันโหล
ด
ตายไปสัตว์ตายไปสัตว์
ครับครับ ตามล่ามเลยกูอะ
โอ้ยเย้ยมันฆ่ากูอีกแล้ว
เอา
กัปตันตายหาไปแล้ว
ตกน้ำ
นี่ยิงคอแม่งเลย
โอ้โหไปซ่อมก่อนซ่อมก่อนพวกเรา
เอา ใครยิงกูวะ
กูปั๊มอยู่ซ่อมเร็ว
ซ่อมหมดแล้วซ่อมหมดแล้วปั๊มอย่างเดียว
กูจะไปเป็น sniper elite ข้างบนเลยสัตว์
หารูให้หน่อยปั๊มนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
หารูหารูหารู
สี่ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ววะ
ยัดแม่เอ้ย
ไอ้ขึ้นเรือเพื่อนขึ้นเรือเพื่อน
ไอ้เหี้ยเรือใครนักหนาวเนี่ย
เรืออะไรมันนักหนาวะ
ไอ้เหี้ย
ป้าบ ไอ้เหี้ยมันลุมเรฟกูไอ้สัตว์ <laughs> มันลุมเรฟกู อุ้ยอุ้ย
ขวาง
ยัดแม่
ขวาง
ไอ้เนี่ยเอ้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว เออ
ขึ้นไงวะเจมส์
ฮะ
โอ้ยเจ็บเลย
โอ้ย กูกำลังทำหน้าที่กัปตันคนใหม่อยู่
reload ปืน reload ปืนรอ
กัปตันมึงโดนไล่ออกแล้วกูเป็นเอง
โดนโหวตโนไอ้สัส
มึงบวกกับตันดิ้งเนี่ยบวกกับตันดิ้งเนี่ย
หมดเลยหมดเลย
ที่ทำไปทำมาแพ้ว่ะไอ้เหี้ย
คือในโหวตยิงเต็มเลย
โหจริง
โหดชิกเนี่ย
ไอ้แม่งโหวตคลิกกูว่ะลูกเรือแม่งโหวตคลิกกูว่ะไอ้เหี้ย
ใครแม่งโหด โหดชิก ไปเลยไปไหนก็ไปได้จะจริงจังขนาดนี้
เดี๋ยว รอบหน้ากูไปลำสองแล้วกันลำนี้ไม่ไหวว่ะแย่ว่ะไอ้เหี้ย
ไปแล้วก็ไปเลย
เย่ว่ะ
เราต้องลงลำเดียวกันอะ
บอยท้า1-1 World of Warship มัน
เฮ้ยเฮ้ยวันที่กับผมเปล่า
เออ เอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันจะชนแล้วมันจะชนแล้ว
ปุ๊บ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 
เตรียมพร้อม
ไอ้เหี้ย
โดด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 
เตรียมพร้อม
ล่วงเลยโดดลงทะเล
slow ไปเรือดิ
ใครมันโดดลงไปก่อนวะ
slow ไปเรือกำลังเข้า
เออบูม
slow ไปเรือมัน ปืนซ้ายปืนซ้ายเตรียมปืนซ้ายปืนซ้าย
ปืนซ้ายปืนซ้าย
กูยิงอยู่
ปืนซ้ายปืนใหญ่ซ้ายฮัลโหลเฮ้ย slow ไม่ต้อง slow แล้วถึงแล้ว ปืนใหญ่ซ้าย
อ้าว
แพ้แล้วไอ้เหี้ย
แพ้เลย โธ่ มึงดูกูไอสัตว์ที่โล
ไอ้เหี้ยมึงไปฝั่งสหพันธ์มึงดิเฮ็ดไหม
เรือสัตว์ จุดสลัดจุดสลัด
สลัดนะโอเค
ลำสุดท้ายลำสุดท้ายเช่นเดิมอาถรรพ์อาถรรพ์
มึงบอก ไม่บอกจะไปเรือสองไอ้สัตว์กูโคตรฮา
ไอ้เหี้ยเป็นกัปตันแล้วขับไปขวางเรือแม่งดิ
<laughs> เอ้ยมันกำลัง voting in progress อยู่ โอ้ยกูอยากเป็นกัปตันมากเลย
เอาเลยเจมส์
อุ้ยใครยิงอะไรวะ
ปืนลั่นปืนลั่น
เล่นนี่
อุ้ย
เจมส์
กูได้เป็นกัปตันแล้วว่ะเออ
เป็นกัปตันว่ะ
The best กูเลือกปืนก่อน
ตั้งชื่อเรือได้เจมส์
ช่างไงวะ ไปมันตั้งชื่อเรื่องไงวะเนี่ย
มาถึงมันสั่งยิงเลย
อ่ะแจ็คมึงย้ายมาลำนี้ลำนี้เต็มเหรอฮัลโหล
โอ้ยมีคำสั่งเยอะแยะไปหมดเลย Prepare for ram ด้วยบอร์ด
อากาศเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
โอเคไปลุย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  สวัสดีครับลูกเรือ
เดี๋ยวมึงดูลำสุดท้ายนะกูอย่างฮา
<laughs> มีกูอยากฮาเลยนะ
บอกตรงเลยอะ
ไอ้มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
สี่อะ
ขับไปชนเรือไปตรงนี้ เอาแบบปาดแบบไม่เปิดไฟเลี้ยว
เออ
เมื่อกี้กูอยู่มาแล้วไอ้เหี้ย
อยากเอาแบบไหนแบบปาดซ้ายหรือปาดขวาเรือลำหน้า
เรือแม่งโหวตเตะกูไอ้
ไอ้เจมส์โดดน้ำเล่นไปเจมส์โดดน้ำ
มึงพูดมากกัปตันมึงพูดมากคนลูกเรือเลยเตะมึง
กูปล่อยซะไอ้เหี้ยออเวลสี่มึงดูดิ
ห้องนี้สำหรับ99อ่ะครับห้องนี้สำหรับ99เปล่า ซิตังเมโป้งเปล่า
แลบเลยแลบเลย
ได้เลยแลบเลย
เจมส์ฝั่งไหนเจมส์ฝั่งไหน
แหลมเลย
ไอ้เหี้ยกูตาย
ซ้ายซ้ายปืนซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ยิงโดนหมดเลยอ่ะยิงโดนทุกคนเลยอ่ะแหลมมากเลย reload ก่อน reload ซ้าย reload ซ้าย reload ซ้ายก่อนเดี๋ยวโอมมาให้
แบบนี้สิวะ
ให้มันรู้กันบ้าง
กัปตัน
ไม่รู้ว่าใครเป็น
เดี๋ยวจะอ้อมไปขวานะเดี๋ยวอ้อมไปขวานะ
เด็ดเด็ด
เตรียมปืนขวานะ
โอเคเราจะแดด
บูเอ้ยลูกบูหรือบูพี่เติมนะโอเคไหม
ได้เลย
ตอนนี้ข้างหน้าเรามี2ลำอ่ะ
หักซ้ายดิหักซ้าย
เตรียมขวาเตรียมขวาเตรียมขวานะเตรียมขวานะ
โอเคโอเคโอเค
ขวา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 
เสริมหน่อยโดนบีบแล้วโดนบีบแล้ว
ยิงเลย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  ยิงให้หมดยิงให้หมด
เติมเสร็จแล้ว
ดันดันดัน
ซ้าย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 
โหยิงไม่ทัน
ซ้ายโอเคซ้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อน reload กัน reload กัน
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เลยหักซ้ายดิ
กินเหล้าแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง scope แม่ง scope กูไอ้สัตว์ มัน scope กู ซ่อมก่อนซ่อม ปั๊มเรือกันปั๊มเรือกันปั๊มเรือกันปั๊มปั๊มปั๊ม
ท้ายเรือท้ายเรือท้ายเรือ
เอาอ่ะพี่เจมส์กับตัน
เย็ดแม่เรือดำน้ำครับ
ซ่อมก่อนดิวะ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่ เรือรั่ว ปั๊มปั๊ม แม่งจมขนาดนี้แม่งปั๊มไงออก
เย็บเลย
มึงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สู้สู้ มันตามหลังเรามามันตามหลังเรามา ใบเรือไม่มีใครซ่อมไม่ใช่ชิบหายแล้ว
ไปครับ
เอา
เรามาช่วยเรามาช่วย
มันจะโคมกูละอี
โอ้โหแม่งลุมยิง
ไอ้เหี้ย
ตายไปกี่คนแล้วนะพอเวลสิจะหมดอ่ะไอ้นี่ค่ะ โคตรฮาไอ้สัส
เวทติ้งทูรีส
ไอ้เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
มึงดูดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะแม่งหมดที่หมายเลยนี่
เด็กคุยอะไรคนคุยในทีมไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เหี้ยเบิร์ด คนเก็บกดไอ้สัตว์ลูกมันเก็บกด
เหมือนแบบ
ทำการกบฏแม่ง
ดอดจากกูเปล่าดอดจากกูเปล่าดอดจากกูเปล่าฮัลโหล
เราสุดท้ายฝั่งกูอ่ะจัดมันเละเหี้ยโคตรแจกเลย
เกียร์เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นมันจริงจังมากเลยสัตว์บ้านมันเป็นทหารแน่เลยเหี้ย
พร้อมบอกเจมพร้อมบอก
อยู่อีกไกลเลย อยู่อีกไกลอยู่อ่ะแป๊บนึง
มึงขับเร็วๆดิเจม
เต็มที่แล้วเนี่ย
ติดบูทติดบูท
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
ยิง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 
ยิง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 
โดนหน้าเลยมันอยู่โดนหน้าเลยมัน
โอเค
นี่เดี๋ยวกูเจ็ดแม่งสโคป
เติมแล้ว
บัวเลยสัตว์
กูตรงอยู่กูไม่เปิดกาบให้มันอ่ะ
ไอ้เหี้ย sniper เหี้ยนี่เจ็ดแม่ เติมกระสุนโคตรนานเลยสัตว์
โอ้ยมัน snipe กูอยู่เนี่ย ใครตายวะ ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
เหล้าขึ้นมากินเลยสัตว์
ซ่อมด้านหลังก่อนโอเค
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เรือใหญ่เราไปไหนวะ
ปั๊มน้ำออกนิดนึง
ยังไงไปเรือดีๆนะ
ซ้ายอ่ะซ่อมซ้ายกลับซ้ายยังไม่ได้มีคนซ่อมเลยไม่ใช่เหรอ
ซ่อมแล้วซ่อมอยู่นะ
เนี่ยซ่อมอยู่
แล้วน้ำมันเข้ามาได้ไงวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่รู้อ่ะ
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
เรียบร้อยได้แล้วได้แล้ว
เราไปฟัดกันเรือข้างหน้ามันนะ กี่ลำวะเนี่ย
มึงดูเรือลำเล็กเราไปไหน ตกเหรอ
ไอ้เหี้ยมันสองลำไอ้สัตว์ สองลำสองลำกูถอยก่อนนี่ กลับไปลุมลำใหญ่มันกลับไปลุมลำใหญ่มัน เออเดี๋ยวกลับไปลุมลำใหญ่มันนะข้างหน้านะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังแม่ง
ยิงฝั่งไหนยิงฝั่งไหน
ยังไม่เห็น
จารานิโมมันเข้ามาเลยสัตว์
เออ
หลอยไปหลอยไปหลอยมัน
เตรียมชนนะเตรียมชนนะ
จะลงไปเรือ
ปืนขวาปืนขวาปืนขวา ปืนขวาครับ
กูตกเรือกูตกเรือ
ช่างหัวแม่งเอฟซีซูควายไป
ไอ้เหี้ย
ซูไซไปเลยเต็มขึ้นไม่นานแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมยิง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 
เฮ้ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยสวยสวยสวยโดนหมดเลยโดนหมดเลยโดนหมดเลย โอเค
ลุมเรือใหญ่ก่อน
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
กลับไหนกลับไหนกลับซ้าย
ยิงได้ยิงเลยนะซ้ายน่ะยิงโดนยิงโด น
ตีนะ
เอาหน่อยเว้ย
เรือเราเอาว่ะเรือเราเอาว่ะ
ให้มันรั่วให้มันรั่วเราเจ๋ง
ฮัลโหลมันเนี่ยฮัลโหลมัน
สายรัวๆเลยสายรัวๆเลย
เติมอยู่กูเติมอยู่
เฮ้ยข้างหน้าเรามี
สายเข้าขวาเข้าขวาเข้า
เหี้ยตายทั้งหลัง
โอ้ย
เรือมันพังอยู่
เต็มตู้
ไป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 
ไอ้เหี้ยใครยิงโดน
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
กลับไหนกลับไหน
ไม่รู้อะไม่น่ามีไม่มีไม่มี
เรือเราใช้ได้ว่ะ
ไหนวะใครบอกใครด่าใครด่าโหล
อะไรใครด่า
มีเรือ
ลูกเรือในตำนานนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ยิงสาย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 
ไอ้เหี้ยมาเต็มเลยสัส
เติมอยู่เติมอยู่
สโคกับตันเลย จมไปแล้วมันล่วงแล้ว
มันล่วงยังมันยังไม่ล่วงมันยังไม่ล่วง มันยังไม่ล่วงสายมือสายมือครับสายมือ
โอเคโอเคโอเค
จะวน
ยิงได้นะยิงได้นะ
ยังยิงไม่ได้นะยังยิงไม่ได้นะ
เล็กไม่ได้ว่ะเล็ก
เอาเลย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 
ซ้ายซ้ายหน่อย นิดนึง
โอเคกำลังเคลื่อน ซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายนะครับเล็งซ้ายไว้เล็งซ้ายไว้
ตูม
แต่แล้วบุ้มยิงออกบุ้ม
โอเคโอเค มาแล้วผลักเข้าไป
จะชนนะจะชนนะ
พี่เจผลักขวาหน่อยพี่เจผลักขวา
ต้องซ้ายป่ะบูมพี่ เลือกกลับขวากลับขวา
ชนแล้ว
ฆ่ามัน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 
นี่นะกัปตันตายหา
กัปตันมันตายแล้วกัปตันมันตายแล้ว
กูกู้เรืออยู่กูกู้เรืออยู่
ข้างหน้าเรือครับหน้าเรือหน้าสุดเลยหน้าสุดเลยกระโดงเรือ
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่กูซ่อมเอง
กระโดงเรือกำลังซ่อมกระโดงเรือ
ไป
ไอ้เย็ดเข้เรือเรานี่ไม่โคตรเจ๋งเลยล่ะ
ไหนบอกว่าโอ้โหด่านู่นด่านี่ทำไมคะแนนผมนำวะโหล มันอ้อมหลังมาแล้วมันอ้อมหลังมาแล้วยิงขวายิงขวายิงขวาเตรียมยิงขวาครับขวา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 
กำลังพุช
แม่งจะชนว่ะ
เบรกได้ปะเกมเบรกได้ปะ
เดี๋ยวกูต้องหลบอ่ะมันสโคผมอยู่อ่ะ
เล่นตูดแน่
มันสโคผมอยู่
โอ้เป็นอะไร
เรือเราเอาเรื่องว่ะ
เรือเราเร็วเรือเราเร็ว
โอ้โห
เฮ้ยมันแรมมันแรม
ไม่ลงหน้าหลังเลย
นะเรือใหญ่
เกมที่มา
โอ้โหเหี้ยไม่กิน
โอ้แม่งยิงแม่นนะเหี้ย
มันยิงแม่นมากเลย
ใช่ครับยิงแม่น โอ้ย เรือเราไปไหนหมดวะเนี่ยจมเลยสัตว์
แล้วเกม ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยอยู่สวยอยู่ เราก็มาได้นานอ่ะจริงๆโอเคกูเกิดละ
ไอ้ปืนเฮียนี่แม่งดีมากเลยนะ
เกิดเลยครับเกิดเลยครับเกิดเลยครับมา
ปืนเฮียปืนพกอันนี้ เจอหน้าไม่ต้องเลย
ตาย เหลือ4แล้วเจมเราแพ้แล้วเจม
รู้ได้ไงวะ
คิวไงคิวดูดิ คิวดูด้านขวา
อ๋อมันเล่นเป็นนับเป็นคนใช่ไหม
เป็นคน
หน้าโคตรน่าแจกเลยสัส
โอ้
ตัวเกม
เดี๋ยวอย่างนี้นี่เองคล้ายๆ Battlefield นึกว่าแบบนับเป็นเรือแตกอะไรอย่างงี้ จี
โดดน้ำไป
โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับในเกมนี้นะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มีคำหยาบคายค่อนข้างเยอะในคลิปนี้นะครับเพราะว่าตอนอัดเนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงแล้วก็หัวร้อนนะครับถือว่าดูเอาสนุกแล้วกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้นะครับกระทืบไลค์กันเยอะๆเลยนะฮะจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองก็หากชอบนะฮะไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้ะ